ปริมาณขยะส่วนใหญ่จริงๆแล้วมันเกิดจากขยะอาหาร ถึงแม้ว่ามันจะย่อยสลายได้ก็จริงเนี่ยแต่ว่าการที่ขยะอาหารสะสมอยู่ในกองขยะเนี่ยมันก่อให้เกิดก๊าซมีเทน ซึ่งเป็นสาเหตุอันดับสองของก๊าซเรือนกระจก เราจะทำอย่างไรในการที่จะลดขยะอาหารของโรงแรมได้ สิ่งแรกที่เราทำเนี่ยเราทำการ production planning การจัดเตรียมอาหารบุฟเฟ่ต์การสั่งซื้อของเชฟ การควบคุมการสูญเสีย ก็ทำให้เราลดปริมาณขยะไปได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วเราก็มามองดูต่อตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำใช้วัตถุดิบทุกอย่างเนี่ยให้คุ้มค่าแล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุด ยกตัวอย่างเช่น เมื่อใช้เนื้อไก่แล้วเนี่ยมันก็จะเกิดตัวกระดูกตัวนี้เราก็นำไปต้มนะคะทำเป็นน้ำซุปผักออร์แกนิกต่างๆ เกิดเศษผักในการตัดแต่งเราก็นำไปทำเป็นซุปเช่นกันนะคะ หรือว่าอย่างกุ้งที่ได้มาเนี่ยบางทีมันก็จะเหลือหัวกุ้งตัวนี้เชฟก็จะนำไปผัดเป็นซอสเก็บไว้ใช้ปลาแซลมอนเนี่ยปกติมักจะโยนหัวปลานี้ลงไปในหม้อซุปแต่ว่าเชฟก็จะมีการขูดเนื้อออกมาจากส่วนหัว ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะได้เนื้อออกมาอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโล ซึ่งเราก็นำไปทำเป็นข้าวผัดปลาแซลมอนแซลมอนยำตะไคร้แม้แต่ในส่วนของก้างปลาก็จะถูกนำไปอบแห้งทำเป็นส่วนผสมของซอสเทริยากิต่อไปค่ะ ก็เรียกว่าใช้ทุกส่วนให้คุ้มค่า เมื่อเราลดที่ต้นทางได้มากที่สุดแล้วเนี่ยปลายทางเนี่ยเหลือเท่าไหร่เราก็จึงค่อยนำไปจัดการทำเป็นปุ๋ยค่ะ หลายๆคนอาจจะเอ๊ะไม่คุ้นเคยกับคำว่า Zero Food Waste Cooking Policy นะคะ เริ่มต้นจริงๆเนี่ยมันเกิดจากว่าวัตถุดิบที่โรงแรมใช้เนี่ยเป็นวัตถุดิบออร์แกนิกที่มาจากพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ชุมชนทั่วประเทศเนี่ยย้อนกลับไปประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วเนี่ยมันหายากมากนะคะ แล้วถามว่าแพงไหมแพง สุดท้ายแล้วเราตัดสินใจที่จะจูงมือเชฟออกไปเจอชาวสวนทำให้เชฟแล้วก็ทีมงานเนี่ยเกิดการเปลี่ยน mindset ถ้าเราซื้อตรงจากเกษตรกรแล้วก็ชุมชนเนี่ยมันก็ไม่ได้แพงอย่างที่เขาเคยคิดนะ ได้วัตถุดิบที่ดีที่แตกต่างจากท้องตลาดสำคัญมากกว่านั้นมันทำให้เขาค้นพบว่าอาชีพเชฟของเขาเนี่ยก็มีความหมายมีส่วนเชื่อมโยงเกื้อหนุนให้เกษตรกรรายย่อยเนี่ยมีกำลังใจแล้วก็อยู่ได้ ปีนี้เข้าปีที่หกแล้วกับการทำงานเรื่องของวัตถุดิบปลอดสารปลอดภัยเชื่อมโยงร่วมกับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ชุมชนแล้วก็อีก part หนึ่งของตัวร้านอาหารเนี่ยเราก็มีการจัดตลาดธรรมชาติคืนชีวิตนะคะในการเชื่อมโยงคนเมืองให้ได้รู้จักกับพี่ๆน้องๆเกษตรกรผู้ผลิตเราได้ยินลูกค้าที่มาทานอาหารแล้วก็บอกว่าดีจังเลยที่มีพื้นที่แบบนี้มีร้านอาหารแบบนี้ให้เขาได้มาทานอาหารรู้จักพี่ๆน้องๆเกษตรกรนอกจากจะอิ่มท้องแล้วก็ยังอิ่มใจสุขใจในทุกคำที่ได้ทานทั้งตัวเราและชุมชนค่ะ